สวัสดีครับน้องๆหนูๆวันนี้ก็มาเจอกับพี่ Pa oo เช่นเคย วันนี้พี่ Pa oo จะพาไปล่าคุณยายแกรนนี่ ไม่ใช่ให้คุณยายแกรนนี่ล่านะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปล่าคุณยายแกรนนี่ก็ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ Pa oo ด้วยนะครับ รับรองว่าคลิปนี้มันและสนุกมากเลยครับ เพราะว่าวันนี้เราได้แก้แค้นคุณยายแกรนนี่ หลังจากที่คุณยายแกรนนี่ตามล่าเรามานาน วันนี้เราจะเป็นผู้ล่าคุณยายแกรนนี่บ้าง เชิญชมเลยครับน้องๆหนูๆ ตอนนี้เราก็ประกอบปืนใกล้จะครบแล้ว ถ้าเราประกอบปืนครบเมื่อไหร่ คุณยายแกรนนี่เสร็จเราเมื่อนั้นครับ เหลืออีก2ชิ้น เราได้ท้ายปืนมาแล้ว แล้วก็โกงไกปืนซึ่งอยู่ในห้องนี้ พี่ Pa oo เอามาเก็บไว้แล้ว เราก็ เข้าไปเก็บเอาโกงไกปืนออกมาเลย นี่ไง รับรองว่าวันนี้คุณยายเสร็จเราแน่ เราจะยิงให้สะใจไปเลยแก้แค้นที่คุณยายไล่ล่าเรามานาน ได้ปืนมาแล้วก็ บรรจุกระสุนเลย กับเรียบร้อย โดนแน่คุณยาย ช็อตแรกเราหามุมถนัดถนัดก่อน จัดคุณยายให้น่วมเลย เราต้องหาพื้นที่ที่เหมาะๆเป็นยุทธศาสตร์ในการหลบเลี่ยง และคุณยายไม่สามารถทำอะไรเราได้ เราจะเรียกยิงคุณยายที่หัวอย่างเดียวเลยวันนี้ นี่แน่ขึ้นมาข้างบนแล้ว จุดยุทธศาสตร์ของเราก็คือนี่แหละครับ ช่องเล็กๆนี่แหละ ซึ่งคุณยายไม่สามารถตามเข้าเราไปได้ แล้วก็มาหลบในช่องนี้ ปั๊บพอดีเลยครับ เหมือนสงครามญี่ปุ่นครับที่หลบใต้ดิน ตอนนี้เราก็หลอกล่อให้คุณยายมาหาเรา โดยที่เราโยนปืนให้มันเสียงดังครับ แล้วคุณยายก็จะมา มาหรือยังครับ ช่วยลุ้นครับทุกคนมาแล้วครับ คุณตอนนี้คุณยายมาแล้ว <laughs> เข้าแผนเราแล้วครับ ตอนนี้คุณยายมาแล้ว เอาตรงไหนดีทุกคน เล็งให้เหมาะๆไปเลย เอาตรงหัวนี่แหละ ถนัดกว่า ตุ้ม เป็นไงล่ะคุณยาย โดนไปหนึ่งดอก ล้มระเนระนาดไปเลย สงสารยันยายจริงๆ คุณยายเคยทำผมไว้ใช่ไหม นี่แน่ นี่แน่ กระทืบยายต่อเลย กระทืบคุณยายต่อเลย เป็นไงครับ สะใจไหมครับทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากทำคุณยายหรอกครับ เพราะว่า สงสารคุณยาย แต่คุณยายนี้โหดร้ายเสียเหลือเกิน ชอบ จับเรามาขังไว้ในบ้าน แล้วก็ไม่ให้เราออกไปไหน ตอนนี้เราก็มาบรรจุกระสุนต่อเลยครับ อีกหนึ่งดอก แล้วก็ไล่ล่าคุณยายอีกเช่นเคยครับ จะไปไหนนะคุณยาย วันนี้คุณยายต้องโดนผม อย่างหนักเลย โดนให้น่วมไปเลย แล้วก็ขึ้นมาชั้นบน หาจุดเหมาะๆอัดคุณยายอีกครับ เดี๋ยวตอนนี้จะพาทุกคนไปเอาของเล่นชิ้นใหม่ออกมาเล่นอีกชิ้นหนึ่งครับ ซึ่งนั่นก็คือกับดักน้ำแข็งครับ ซึ่งอยู่ในห้องน้ำทิ้ง ตรง ใต้ดินครับ เราจะใช้ปืนนี้นะครับ ไปยิง ที่เป้าแดงๆให้ประตูเปิด เราก็ ไปเอากับดัก น้ำแข็งออกมาเล่นกับคุณยายอีกครับ เพราะว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะกำจัดคุณยายได้ ลุยเลยครับทุกคน ตอนนี้เราก็ลงมาที่ชั้นล่างครับนี่นะครับ ยิงไปที่เป้านี้นะครับปั๊ม พอยิงไปเป้าสีแดงนี่ประตูก็จะเปิดครับ จากนั้นเราก็จะไปเอากับดักน้ำแข็งออกมาวางให้คุณยายเหยียบ นี่แหละครับ คือกับดักน้ำแข็ง หยิบมาเลย ได้มาแล้วครับกับดักน้ำแข็งวันนี้ นี่แหละวางตรงไหนดีวะ ตรงไหนคุณยายถึงจะโดนวางคุณยายไม่แล้ว วางตรงนี้ดีกว่าหลบเลี่ยงหลบเลี่ยงก่อน เอ้าโอ้ยคุณยาย เสร็จคุณยายจนได้ครับ คุณยายไม่เหยียบกับดักน้ำแข็ง นี่แหละครับ ใจร้ายมากเลยคุณยาย มาครับ เรามาเริ่มกันใหม่ครับทุกคน รับรองว่าครั้งนี้พี่Pa ooจะไม่ทำให้พลาดเป็นเด็ดขาดเลยครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราพลาดไปนิดเดียว คุณยายก้าวเท้าผิดนิดเดียว ไม่เหยียบกับดักน้ำแข็งของเรา เราต้อง คุณยายยังไม่ลงมา เราต้องหาอะไรมาล่อหลอกก่อน เราต้องเอาปืน มาโยนให้มันเสียงดังให้คุณยายเดินลงมา โยนเลยครับทุกคน รอดูครับว่าถ้าคุณยายโดนกับดักน้ำแข็งเราจะเป็นยังไง นี่แน่ มาหรือยังครับ ลุ้นครับทุกคนมาหรือยัง คุณยายยังไม่ลงมา คุณยายลงมาแล้วครับทุกคนโดนกับดักน้ำแข็งเราไปแล้ว <laughs> สะใจมากครับทุกคนมาดูครับ ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ คุณยายแข็งทื่อไปเลยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับกับดักน้ำแข็ง โอ้โหคุณยายตัวขาดเป็นท่อนๆเลยครับ นี่ครับ หัวคุณยายครับ หัวคุณยาย <laughs> คุณยายหัวขาด นี่ครับหัวอยู่ไปอีกทางตัวไปอีกทางครับ เป็นไงล่ะเจอกับดักน้ำแข็งไปคุณยาย แข็งจนเละไปเลย เป็นไงครับทุกคนสะใจมากเลยครับ ยังไม่พอแค่นี้ครับ พี่ Pa oo จะจัดคุณยายให้หนักเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเราเอาปืนไป บรรจุกระสุนก่อน หากระสุนมาเพิ่มก่อน ใช้ยิงคุณยายนี่สะใจจริงๆเลย นี่นะครับบรรจุกระสุนไปแล้ว มาสิคุณยาย ถ้าเรามีปืนเนี่ย ไม่กลัวเลยนะ ต่อให้คุณยายมาผมก็ไม่กลัวมาเลย จะมุมไหน เรียกมุมได้เลยเอามุมนี้หรือเปล่าทุกคน มุมนี้น่าจะเหมาะนะเอาหลอกคุณยายลงมามุมนี้แหละ ผมว่าน่าจะเหมาะ คุณยายลงมาตรงบันไดซัดเลย มายังคุณยายมาแล้ว คุณยายมาแล้วกินหนึ่งดอกเต็มๆเลยครับทุกคน <laughs> เรียบร้อยครับคุณยายหลบสิคุณยายผมจะขึ้นไปหลบหลบ หลบสิคุณยาย หลบหลบ คุณยายนอนแน่นิ่งลงไปข้างล่างไปไปไปลงไปข้างล่างคุณยายนู่นนู่น มายืนขวางคุณจะได้ จะขึ้นไปข้างบน นอนอยู่ตรงนี้แหละคุณยาย <laughs> เรียบร้อยครับทุกคน คุณยายกลับหวันแล้วครับคุณยายไปหวันแล้ว เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า หาบรรจุกระสุนอีกสักหนึ่งดอก นี่นะบรรจุกระสุนไปเลยอีกแล้วหนึ่งดอก เหมือนเคยครับ หามุมเหมาะๆจัดการคุณยายอีกเหมือนเดิม ลงมาที่ชั้นล่าง เนี่ยยุทธศาสตร์ตรงนี้แหละสุดยอดเลยครับทุกคน มีอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำครับทุกคน ได้ยินข่าวว่าคุณยายเลี้ยงอีกาไว้เป็นสัตว์เลี้ยง แล้วก็อีกาตัวนี้มันก็โหดมาก มันสามารถจิกเราได้เลย วันนี้ไม่ได้เอาอาหารมาให้อีกา ผมเอาลูกปืนมาให้นะ โดนกูแน่อีกา เป็นไงครับ ขนแตกกระจายเลยครับวันนี้เรามาในมาดโหดจริงๆครับ สะใจมากเลย คุณยายจะขึ้นมาไหมได้ยินเสียงปืนคุณยายไม่ขึ้นมา ลองมาตรงนี้ เราเอา กับดักน้ำแข็งไปให้คุณยาย ชิมอีกทีนึงดีกว่า มุมไหนดีครับทุกคน มุมนี้หรือเปล่ามุมนี้นี่แหละช่องแคบมะละกา มุมนี้แหละเหมาะเลย <laughs> คุณยายมาแล้วโดนเข้าไปอีกหนึ่งดอก แข็งทื่อเลยครับตอนนี้ โอ้โหขาดครึ่งเลยครับ ดูหัวคุณยายสิ โอ้โหยังกระหุ่นปั้น เอาเขย่าเขย่าโอ้โหหลุดหูหัวคุณยายกิ้งมาแล้ว เหมือนลูกฟุตบอลเลย เรามา ยิง เรามาปั่นฟรีคิกดีกว่าครับหัวคุณยายครับตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดเลี้ยงมาชนเสาครับลูกนี้โอ้โหไม่เข้าเข้าไปแล้วเรียบร้อย <laughs> สะใจมากครับทุกคน นี่ครับ เอากับดักไปใช้งานอีก ขึ้นไปชั้นบนดีกว่า อันนี้นะครับวางตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยว เราลงไปเอา อาวุธเราดีกว่า ปืน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้บรรจุกระสุน ขึ้นไปดู บรรจุกระสุนลงไป กึบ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 ครับเรียบร้อย มาเลยคุณยาย มาเลย ผมบรรจุกระสุนเรียบร้อยแล้ว อยู่ไหนนะ คุณยายอยู่ไหน ออกมาสิ ออกมาสิคุณยาย มาแล้วครับ คุณยายมาแล้วตอนนี้ซัดไปอีกหนึ่งดอกครับ โอ้โหล้มทั้งยืนเลยครับคุณยาย โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ อย่ามาเกะกะสิคุณยายหลบไปหลบไปหลบไป เดี๋ยวขออีกลูกหนึ่งครับทุกคน ซัดคุณยายอีกลูกหนึ่งครับ บรรจุกระสุนไว้แล้ว โอ้ที่หัวคุณยายเลยครับเล็งที่หัวเลยครับ ต้องอีกหนึ่งดอก ฝืนไม่ฝืน เป็นไงโดนไปสองดอก ลูกสองนะนี่ไม่ใช่.38นะ เรียบร้อยครับคุณยาย ไปหวันอีกแล้วครับคุณยายตอนนี้ คุณยายไปหวันอยู่ เราก็ มาจัดการคุณยายต่อเลย แล้วเข้าไปอยู่ในห้องนี้ก่อนมีอะไรวะ ตุ๊กตาหลานคุณยายเอ้า แวบๆ คุณยายขึ้นมาแล้วโอ้โหคุณยายขึ้นมาแล้วเหรอ คุณยายขึ้นมาแล้วเหรอ คุณยายจะกินลูกปืนผมเหรอครับ เดินไปไหนแล้วคุณยายระวังกับดักนะคุณยายเห็นระวังกับดักนะเอาโดนจนได้ครับคุณยายโดนแข็งทื่ออีกแล้วครับทุกคน <laughs> สงสัยวันนี้คุณยายจะเจ็บหนักมากเลยครับทุกคน โอ้โหโดนหนักอีกแล้วครับคุณยาย แข็งเลย ผมขอถีบคุณยายทีนึงนะครับ ไปล้มลงไปคุณยาย ล้มไม่ล้ม ล้มไม่ล้มขอถีบทีนึงนะคุณยาย เป็นไงครับทุกคน แตกกระจายเลยครับคุณยาย วันนี้โดนจนน่วมเลยครับบอกแล้ววันนี้ผมจะมาแก้แค้น เอามาลุ้นกันต่อครับทุกคนว่าคุณยายจะโดนอะไรอีก เอาตุ๊กตาหมีหลานคุณยายมาเล่นดีกว่า มาลุ้นกันว่าคุณยายจะโดน อะไรอีก จัดคุณยายมุมนี้อีกดีกว่า นี่ไงปืนยังมีลูกกระสุนอยู่ โยนปืนล่อคุณยายหนึ่งที จะมาไหมล่ะคุณยาย มาไหม หรือจะขึ้นมาฝั่งนี้ อย่านะ อย่าตลบหลังกันนะคุณยาย ไม่ดีนะ มุมเหมาะมาแล้วครับ เดินมาแล้วเอาตรงหัวเลยครับทุกคน หัวเลยครับทุกคนครับ ร่วงไปอีกหนึ่งดอกครับคุณยาย เป็นยังไงบ้าง ไปหวันอีกแล้วครับ ไปหวันอีกแล้วครับทุกคนคุณยายไปหวันอีกแล้วหลบไปมาเกะกะ เราไปบรรจุกระสุนอีกครับ วันนี้จะยิงก็ให้กระสุนหมดบ้านเลยครับ เอากระสุนตรงนี้หมดแล้วครับ ลงไปดูชั้นล่างดีกว่า ยังมีกระสุนหลงเหลืออยู่ไหม น่าจะมีนะ โอ้โห เหลืออีกสองนัด มาเลย วันนี้จัดหนักแน่คุณยาย นี่แหละ เราจัดคุณยายในห้องนี้แหละ ห้องที่คุณยายขังเราไว้ หมันเขี้ยวคุณยายซะจริงๆ มา โยนปืนล่อคุณยายไปหนึ่งที มาแล้วครับทุกคน มาแล้วครับทุกคนตำไปอีกหนึ่งดอกร่วงไปอีกแล้วครับทุกคน <laughs> คุณยายบอกว่า มึงจะยิงกูอะไรนักหนาวะ <laughs> กูตายหลายรอบแล้ว <laughs> เข้ามาในห้องอีกนี้ครับทุกคนล่อคุณยายออกมาอีก ขออีกหนึ่งทีครับทุกคน ลูกปืนเหลือนัดสุดท้ายแล้วครับทุกคน มา คุณยายเข้ามาแล้ว มา เปิดประตูเข้ามาเลยมากินลูกกระสุนผมมากินลูกปืนคุณยาย ร่วงเลยครับคุณยาย เรียบร้อยครับทุกคน ไปหวันอีกแล้วครับคุณยาย วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะทุกคน เพราะว่า กระสุนเราหมดแล้วครับ ก็มาคอยลุ้นกันคลิปหน้าว่าพี่ Pa oo จะออกจากบ้านคุณยายแกรนนี่ได้หรือไม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ Pa oo ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับทุกคน